สวัสดีครับ Mercedes-Benz W สองศูนย์เจ็ด นะครับ เปลี่ยนโฉมนะฮะ คันนี้นะฮะมาในคอนเซปต์ สองศูนย์เจ็ด อี หกสาม นะครับ ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าตัวชุดกันชนนะฮะ สเกลของ อี หกสาม นะครับ รูปทรงนะฮะ กันชนเต็มทรงนะฮะ สังเกตนะครับ อ่า แล้วก็รับด้านข้างนะฮะ สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับ มารับด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ของทรง อี หกสาม หมดเลยนะครับ ตัวนี้มารับกันเห็นไหมทรงจะไม่เบี้ยวนะครับ เต็มทรงแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราทำเพิ่มเพิ่มมาก็คือคาร์บอนนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นงานไฟเบอร์นะครับ แต่ว่า fitting อะไรเราของเราเป๊ะทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดงานนะฮะดูนะครับ ฐานเซ็นเซอร์นะครับ ไม่ใช่มีแค่เซ็นเซอร์นะครับ มีฐานรองเซ็นเซอร์ครบทุกตัวนะครับ มีฐานรองนะครับ มีตัวที่ปิดหูลากนะครับนี่ครับ ฐานรองเซ็นเซอร์ต้องเป๊ะแบบนี้นะครับ นี่คือตัว อี หกสาม นะครับ ก็ต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยยังมีไม่ถึงสิบคัน เพราะว่าอันนี้เป็นงานเป็นงานสร้างขึ้นมาเลยจริง ๆนะครับ งานสร้างขึ้นมานะครับ ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีใครที่ผลิตตัวนี้ออกมานะก็เป็นร้านเราร้านแรกนะครับ ที่ผลิตตัวนี้ออกมานะครับ ที่มาใช้กับ สองศูนย์เจ็ด เป็น E-Coupe นะครับ ในเมืองนอกเนี่ยใน body เนี่ยจะมีตัว สองศูนย์เจ็ด อี หกสาม นะครับเนี่ยฮะดูนะฮะรับทรงกันดูด้านหลังนะฮะอันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยฮะด้านหลังมารับทรงกันเห็นไหมครับ นี่คือเส้นสายตาการรับทรงของเขานะครับ บางคนชอบตัวกันชนหลัง เพราะว่ากันชนหลังเขาจะมีครีบนะครับ มีช่องตัวเนี้ยนะครับ เห็นไหมช่องตัวนี้ก็คือเป็นตัวกันชนทรงหกสามนะสเกลได้หมดเลยนะครับ ดูนะฮะสเกลดูดีดีนะฮะสเกลนะครับ ตัวนี้นะครับเส้นสายตา อันนี้ที่ผมผมเคยแนะนำไปบางคนไปเจาะมั่วนะครับ ไม่ได้ดูทรงว่าเส้นสายตาเขามายังไง กันชน อี หกสาม เห็นไหมเส้นสายตามันมาแบบนี้นะมันมาเส้นมันมันมันพร้อมกับเส้นนี้เส้นนี้คือเส้นเส้นเงาของเขาอยู่แล้วนะครับ เส้นขอบกันชนของเขาอยู่แล้ว แล้วก็มาหายตรงช่วงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะต้องขนานมาเห็นไหมแล้วละเอียงลงมาตามทรงข้างล่างนี้นะครับ ไม่ได้ทิ้งตรงลงมาตรงๆแบบนี้ไม่สวยนะครับ เอียงมาแบบนี้มาพร้อมกับเส้นตัวสักข้างล่างนี้คือนี่คือเส้นสายตา อันนี้คือวิธีการมองมองง่ายๆกัน ถ้ามองรถให้ถ้ามองรถออกมองรถเป็นนะครับ จะต้องจะต้องรู้จักเส้นพวกนี้นะครับ เส้นสายตาพวกนี้นะครับ ลงมาปุ๊บแล้วก็มีครีบระบายตรงนี้เห็นไหมนี่คือทรง อี หกสาม นะครับกันชนหลังคือทรง อี หกสาม นะฮะท่อ เอ็ม จี คู่นะฮะ diffuser เนี่ยครับแล้วก็ฐานรองเซ็นเซอร์ข้างหลังนะฮะก็เป็นตัวเป็นตัวแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนตัวแท้ทั้งหมดนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ ทรงนะมารับกันทั้งทรง คันนี้นะฮะคอนเซ็ปต์ อี หกสาม ทั้งคันนะครับ รอบคันเลยนะ โอเคนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนโฉม facelift นะฮะ
เปลี่ยนอะไรบ้างเติมไฟนะสองอย่างแล้วก็จูนจูนกล่อง